ชีวิตทีละหนึ่งส่วนสี่ไมล์ ไม่มีอะไรสำคัญไม่ใช่เงินผ่อนบ้านไม่ใช่ร้านค้า ไม่ใช่ทีมของฉันหรืออะไรพวกนั้น ที่ความเร็วสิบวิหรือต่ำกว่า ฉันเป็นอิสระ
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it.
สวัสดีครับอยู่กับช่องแม็กคันเร่งจม Channel ครับผมนะครับ วันนี้เราก็เข้าซอยมานะครับ จะไปทะลุเส้นสองสีนะครับผมนะครับ มีพี่คนหนึ่งนะครับผมนะครับ ที่อยู่แถวๆโซนรถ ใต้นั่นเองนะครับ วันนี้ก็ แกมาใส่ของแถวๆ สุรินทร์หรือเปล่า น่าจะใช่ เอาของลงสุรินทร์แล้วก็ ใส่ของไปลงเอ่อที่แถวๆภาคใต้อะแถวสุราษฎร์หรือว่าหาดใหญ่นี่แหละ จำไม่ได้ อันนี้ก็ทะลุ เส้นสองสี่นะครับผมเนี่ยครับนี่เป็นไงเอานึกว่าหัวลากแก ผมก็ยังว่าอยู่ใส่ของสูงแท้คันนี้ อีกาอยู่ไหน รถอีสานใต้อีสานเนาะ มาถึงอีสานใต้นะครับผม แก้วนี่ไงครับผมอือ ไอ้ยา สุดยอดครับ สุดยอดสุดยอด อ่าแก้วครับผม นี่ก็รถ อ่า จาก ภาคใต้นะครับผมนะครับ ครับวันนี้สุดยอดครับสวัสดีพี่หนึ่งสวัสดีครับ เดี๋ยวรถสายใต้ครับผมนะครับ เจอทักทายกันได้นี่เป็นไงอย่างรอนี่วัยรุ่นเลี้ยวพื้นนะครับผมนะครับ ไอ้ยา ไอ้ยาคันนั้นก็สวยครับผมนะครับ ก็มาจากสุราษฎร์ธานีหรือเปล่าเนี่ยคันนี้ แต่แกพักอยู่แถวๆเอ่อ บ้านแฟนแกหรือเปล่าน่าจะอยู่แถวๆประจวบนะ ผมไม่แน่ใจนะครับผม เออฮอนดีแท้คันนั้น อ๋อแนนบอกว่า ชอบรถพี่หนึ่งมากเลยเพราะว่าสวย สีแบบอลังการงานสร้างนี่เป็นไง เออหอนด้วย นี่เทอร์โบ เทอร์โบนี่หอนเนี่ยอลังการงานสร้างเลยทีเดียวเนี่ย ชุดครอบล้อนะครับผมภาคใต้ วัยรุ่นภาคใต้นี่ชอบครับผมชอบชอบใส่แบบนี้ เป็นสไตล์ใต้เลยนะครับ